สวัสดีครับ มาพบกับผม Baiball caladium นะครับ หลังจากเรานะครับห่างหายกันไปนานเนาะไม่ได้มาลงคลิปเลยนะครับ นานมากเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูบอนสีนะครับ ต้นหนึ่งที่ น้องทำการให้ดอกหรือติดดอกแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดตู้ทั้งหมดก่อนนะครับเปิดฝั่งเดียวชึบ ทีนี้เราจะเห็นนะครับบอนสีอยู่หนึ่งต้นนะครับที่ให้ดอกแล้วนะครับ ต้นนี้เขามีนามว่า พุทธคุณนะครับ พุทธคุณนะ ได้มาเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ทันได้ผ่าทำจำนวนเลยนะ ที่จริงน้องเขามี2ต้นเพิ่งทำการผ่าไปนะครับ ช่วงปลายหนาวนี้เอง ต้นนี้นะครับผมก็ทำการ อดน้ำเขานะครับ อดน้ำแล้วก็ไว้นอกตู้นะครับ น้องเขาเลยทำการให้ดอกหรือติดดอกมาแล้วเนาะ ทำการอดน้ำนะครับ หรือไว้นอกตู้นี้ น้องส่วนมากจะทำการให้หน่อนะครับ ส่วนมากเขาจะติดหน่อง่าย แต่การติดดอกนี่จะค่อนข้างยากกว่านะครับ มีโอกาสที่จะติดประมาณ 60-70% แค่นั้นเองนะครับ เพราะเขาจะไม่ได้ให้ดอกทุกต้น นะครับต้นนี้ถือว่าให้หน่อค่อนข้างยากเนาะ แต่ว่าดอกมาแทนก็ยังดีนะครับ ต้นนี้ถือว่าเป็นไม้ที่สวยเลยนะครับ เป็นไม้ป้ายเหลืองเนาะนะครับ เราก็มี เกสรที่จะผสมแล้วนะครับ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยหน้าดำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ รอผสมอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อยู่อีกตู้หนึ่งนะ มาดูตู้นี้กันครับ ต้นที่ติดดอกมาเนาะ ต้นนี้นะครับ จะมีนามว่าเทวาอารักษ์นะครับ เทวาอารักษ์ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่สวยนะครับ ฟอร์มเตี้ยแข็งแรง ใบดกนะครับ ใบทรงจะ กลมๆป้อมๆหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่สวยเลยนะครับ ก้านแข็งแรงนะครับ เป็นไม้เตี้ยเนาะ ผสมกับไม้เตี้ยน่าจะ ออกมาเป็นยังไงนั้นต้องรอติดตามชมกันนะครับ ช่วงนี้กำลัง พัฒนานะครับ ไม้ใหม่อยู่นะครับกำลังเร่งผสมเกสรนะครับ เพิ่งได้มาเซตหนึ่งนะครับ เซตใหม่เนาะ ลูกไม้เพิ่งได้ผสมติด มานะครับ เป็นไม้เหลืองเหมือนกัน เดี๋ยวรอชม ช่วงปลายปีน่าจะมีลูกไม้ออกมาให้ชม เป็นประเภทไม้ด่างเหลืองป้ายเหลืองนะครับผม ตอนนี้ผสมไปแล้วนะครับ ได้หนึ่งฝักงอกแล้ว แต่ได้น้อยหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับ ติดตาม กันไว้ด้วยนะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยเนาะนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปมาลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ผม เลี้ยงไว้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเทวาอารักษ์เช่นกัน อันนี้นะก็จะฟอร์ม สวยหน่อยนะครับเป็นไม้ที่ไม่ได้เอาไว้เลี้ยงนอกตู้เนาะก็เลี้ยงไว้ในตู้ตามปกตินะครับไม่ได้เอาไปเร่งดอกอะไร นะครับก็จะทรงประมาณนี้ครับอันนี้อาจจะยืดหน่อย อันนี้จะเป็นลูกไม้เหมือนกันครับลูกไม้เบอร์ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่เป็นลูกของเพชรเมืองนนท์นะครับเป็นไม้ด่างดี ผสมกับไม้ป้ายแล้วก็ออกมาด่างป้ายนะครับต้นนี้ก็จะเป็นอมรรัตนโกสินทร์นะครับเป็นไม้ที่สวยอีกต้นหนึ่งเลยยังไงวันนี้ต้องขออนุญาตลาพี่ๆกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ